遊びに行くってのは、行くことが大事なの。来てさえくれれば。あとは全部、私に任せればいいよ。
お嬢様、冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？
โอ้ยเนี่ยมัน
波を追いかけて走ったことある？やってみたい？やってみようよ。
お嬢様、
ほら、今すぐ行こう。
冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？
一緒にいい感じの海辺を探してあげるよ。
ใน YouTube มันมีคนดูไหมเนี่ยถ้ามีคนดูขออภัยนะ ตบตีกับระบบ stream เนี่ยไม่คิดว่าแม่งจะยากขนาดนี้
お嬢様、冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？
อ๋อกูจะ stream แล้ว โอ้ย ยุ่งยากไรนักหนาโอ้ย
一人で何かに挑むとき、不可能なことはいっぱいある。
เออตายสักที
でも、みんなで挑めば、不可能だって可能になる。
お嬢様、冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？
うわー、ぽよーん。ぽよよーん。 <laughs> わー、とっとっと。
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม
お嬢様、冒険の計画はまだ覚えていらっしゃいますか？
อืมอืม โอ้
うわー、ぷよーん。ぷよよーん。 <laughs> わあ、とっとっと。
ไหนดูดิมันได้จริงไหมเนี่ยอ๋อโหลได้ยินไหมได้ยินแล้วตอบ ตอนนี้ stream ทั้งสองช่องทางนะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะฮะ
加速するよ。
ตอนแรกว่าจะมาตั้งแต่นั้นแล้ว มาตั้งแต่กี่โมงวะ บ่ายโมงอ่ะ นั่งตบตีกับ stream มาก็จะได้อ่ะ
ようこそ。
ฉันเกลียดถึงเรื่องเกมนี้เมื่อไหร่มันจะมีปุ่มข้ามให้ฉันช่วยฉันด้วยแชท
内容はただ人探しですから。はい、この間積まれた依頼を整理していた時に、
คือนั่งเล่นนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะมานั่งปล่อยจอยอย่างเดียวนะปล่อยให้ในเรื่องมันไหลไปเนี่ย
たまたまこの人探しの件を見つけました。一見すると普通の依頼の冒険者協会の新。
เฮ้
もしあなたたちでも
一緒か。
この人探しの依頼は依頼をしたか。
え？同じ村の人なのに名前も知らない。それに。
いえ、その可能性は依頼を出すにも手続き料ととりあえずまず。
うん、任せとけ。早速出発しようぜ。いろいろ話を聞いてたらだんだん気になってきたぞ。
เฮ้ยมัน stream อยู่ปะวะ ทำไมมันไม่ขึ้นมาสดอ่ะอ๋อก็ถ่ายอยู่นี่หว่าแล้วทำไมภาพไม่ขึ้น เฮ้ยหรือเปล่าหรือไง เดี๋ยวมันขึ้นเฉพาะบน YouTube
遊びに行くってのは
ไหนเช็คดิ
行くことが大事なの。
อ้าวก็ไลฟ์อยู่นี่หว่าเออ
来てさえくれればあとは全部私に任せればいいよ。
งงเลย เออยังดี เอาเป็นว่ามันไลฟ์ได้เนาะตอนนี้เออ แล้วมูลานี้ผมเวล40เองอะยังไม่มีเวลานั่นเลยอะโอ้ ยังไม่มีเวลาไปทำไอ้นั่นอะ ไอ้อะไรวะทำของอะ โหวน YouTube เนี่ย delay สุดๆไปเลย
ドリフト。よし、ビマラ村に着いたな。
โอ้
まずはいなくなった人のことを村人たちに聞いて回ろうぜ。
เอ้าคุยกับคนนี้ดีกว่า
いらっしゃい。
あ、いや、おいら。
ああ、
อ้
正直に言うと何も
ช่วยฉันด้วย
もともとどこに。
知らない知らない知らない。
ああ、いや、すまない。知ってる。
แล้วเรื่องนี้แล้วผมไม่มีไปแล้วนะผมเล่นไม่ใช่จะเรียกว่าเล่นก็ไม่ได้เต็มปากเขาเรียกว่าไง
なんだね。ああ、うちに客が。
ดูของยูทูบเบอร์คนอื่นจนจบแล้วอะ
そりゃそう、今時。
เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
もしかした。
いや、そうではない。
คือจะข้ามก็ขี้เกียจอะ
うん。
<laughs> แต่ใช่มานั่งทำในเรื่องทุกอันก็ไม่ไหวอะ <laughs> กินไม่เข้าใครไม่ออกอะ
もう一つ依頼を成し遂げるには、まず事細かに情報を集めるとこから始めないとな。
ไอ้บนในนี่มันไม่ขึ้นว่ะบนอะไรวะ ใน iPad มันขึ้นว่าผมไม่ได้ไลฟ์อะแต่ในโทรศัพท์มันขึ้นมาไลฟ์อยู่นะ ใช่ไหมใช่ไหมงงระบบว่ะ สรุปผมไลฟ์อยู่ยังไม่ได้ไลฟ์อยู่เนี่ยลองกด สมมติว่าผมลองกดไลค์ ตัวเองนะ อืม โอ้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 
無事でいて。
โอ้โหไม่มีคาสึฮะแล้วเล่นยากเว้ย ทุกทีเอาคาสึฮะมากระโดดหย่อยๆฮะ
おや、客人かい？
こんにちは。
おお、
ว้า
ああ、わしは目が不自由で、
ปล่อยฉันไป อยากไปเมืองไฟ
以前はよくあの子の一人暮らしの、それから村長と。
なるほどな。でも、
ああ。
ああ、旅人、お前はどう思う？だな。住所も家族の情報。それってつまり、
あなたたち、ユマラ村に来たばかりの。
อ้อ
よかった。あ、私はあと
おう。
手がかり。
โอ้โหยังไกล แต่ไม่เป็นไรเรามีมั่วละนี้แล้ว
加速するよ。
แต่เวลแค่40เองอะ
えい。
เฮ้ย
いくよ。
この木の。
うん。よくこの木。私ね、小さい頃森の中にいた。みんなすごくよ。
寂し
みんな自分の暮らしがあるし。え？あなたも。
い。
そっか。ならよかった。
ปล่อยฉันไป มันเลยจะมีปุ่มก้าวมาเนี่ยทรมานชีพเป๋งเลย
本当に羨ましい。私にとってね、彼はどんなこと、あの人は失踪し、ううん、それはもういい。
二人はじゃあ。
そう、そう、結局。
となると。
あ、こんなに話した。そういえば、今思い返してみると、
確かに、リラックスしてると時間の流れが遅く感じるよな。
แย่ แย่
あれ？遅っ。
แย่ แย่
あ、アビス教団がいるぞ。
เอ๊ะทำไมพอไลฟ์ปุ๊บทุกอย่างมันดูเงียบไปหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ย
ドリフト
โอ้โห เวล40โคตรทรมาน นี่ทีมไวฟูนะฮะ ไม่มี
雪を舞え。
ไม่เน้นประโยชน์เลย ตัวท่าน้ำก็ล่อไป2ตัวแล้ว แม่เจ้า ไม่ผมไม่ได้เอาตัวธาตุน้ำมา งานเข้าแล้วไงงานเข้าของแท้เนี่ย
あと何発でしょう。
ผมเล่นเอาฮาไม่ได้แล้ว
それ。うん。
โอ้โหเกือบตาย
私の番なの。
เออจะสิ เอาไงดีวะเนี่ย ขอโทษว่ะแต่ฉันต้องหนีว่ะ ไม่รอดอ่ะ เอาทีมเอาฮามันไม่รอดอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค ทีมออฮาไม่รอดของจริงว่ะ เกือบตุยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ฮัลโหล
こういう穏やかな日も悪くないよね。のんびりしようっと。
เฮ้ย ตายละ เอ๊ะ โหหลับคาที่ มันจัดทีมยังไงวะคีรัตไม่มีจัดทีมเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว ทีมออฮามันไม่รอดว่ะแชททีมนี้เหรอ เมื่อกี้มันมีอบีดน้ำแข็งอะแต่มันไม่มีธาตุไฟอะ มีรีมูวีนอยู่ ทีมชาติอีกแล้วเหรอ เอาวะเอาวะนี่แล้วกัน ครั้งนี้น่าจะรอด
騒乱の憩い。
โอเค อยากให้มูรานีเวล80อยากให้อายากะเอ้ยไม่ใช่มูรานีกับนาเวียเวล80อะ ยังไม่มีเวลาเลยไปหาของแบบไม่ไหวจริงๆอะ แป๊บนึงนะ ยังดีมันยัง stop เกมได้ เพราะว่าเล่นคนเดียวไม่แบ่งใคร นั่นไงเจอโจทย์ละ
それ。
เฮ้ย
さ
เอ้ยไม่เอาไม่เอา พอโลกเก้าแล้วกลับมาเล่นในเรื่องรู้สึก feeling มันเปลี่ยนไปมากๆเลยฮะ
失礼。
ไม่รู้เป็นเรื่องดีเปล่าที่แบบเปลี่ยนเป็นโลกเก้า
ありがとう。まさかこんなところにまで魔物が。
これくらい。
そういうキルチェールたち。
อ๋อทรมาน
ああ。
ทรมานกับในเรื่อง
念のためビマラ村に戻って様子を。
ขี้เกียจอ่าน
待った、あれってダインじゃないか？
เป็นสเรป
んああ、貴様たち。
เล่นนักถึงบ่ายสามครึ่งแล้วกันได้เท่าไหนเอาเท่านั้น
まったく。
ในขณะที่เรา live stream ไปเราก็ยังสามารถแชร์อะไรได้อยู่เหมือนเดิม
貴様 たちがなんだ、いずれにせよ、アビス教団は、
つまり。
นี่แต่บน iPad มันเข้าไปดูเฟซเข้าไปดูแบบแฟนเพจไม่ได้อะ
いや、無論村は守る。
มันไม่ขึ้นด้วยซ้ำว่าแฟนเพจผมกำลังไลฟ์อยู่อะตอนเนี้ย
もはや貴様の質問から逃げるつ案ずるな。
ใน iPad นะใน iPad นะแต่ถ้าในตอนนี้เช็คอยู่คือก็ไลฟ์อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย ขอร้องเลยตามปุ่มก้าวไม่ชัดดิ
俺はまるで記憶の中にしか存在しない。
โอ้ยไปถึงหน้าทานสักทีโว้ย
これ以外に得られたのは、
こいつが
旅人。
น้ำลายฟูปากก็เนี่ย
貴様は血縁者が自分をなるほど。取り返しの貴様たちが知りたがっている俺が罪人だ。
ทรมานอยากข้ามเรื่อง
奴の名は口にするの。
あいつが
罪人は合わせ賢者、フロプタチュウ、預言者、俺の記憶がいかにも。
今の名前いくつかそしてたった今した。
กดข้ามเกมมิ่งอะตอนนี้เฮ้ย
そいつらは全員、かつて
บนโทรศัพท์ก็ไม่ขึ้นมารอกำลังไลฟ์อยู่อะไรวะ
存在。奴らは罪人となり、
หรือว่าเราไม่ได้ไลฟ์วะ
同時に超越者となった。そして世界に匹敵するほどの力を持つようになったんだ。全員が、やがて
ทำจริงดิ เริ่มกลัวๆแล้วว่าเราไลฟ์อยู่หรือไม่ได้ไลฟ์อยู่เนี่ย
パラノイアが最悪に。このまま気にすることは。
แต่ใน YouTube อะไรแน่ๆเห็นอยู่
ああ、あれ、以前、最古の幸運期の目を
確か。
ああ、必要不可欠な幸運、何せ、
じゃあこれから。
今最も優先、現在把握。
地脈？
前に旅人が見た血縁者の記憶。
มันก็ขึ้นมาไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่ 15นาทีอ่ะหรือเน็ตมันไม่ดี
あの一帯の地脈が不安定だったことによるものだ。それにここ最近、アビス教団を追っていて気づいたことがある。奴らが活動した地域では地脈に問題が起こっているようだ。必ずな。
เฮ้ยสรุปมันเฟซฉันไลฟ์อยู่ไม่ได้วะเนี่ยงงไปหมดแล้ว อืม โอ้ย เอ๊ะเมื่อกี้เช็คดูอยู่ก็ยังไลฟ์อยู่นี่หว่าทำไมมันเงียบไปวะ เนี่ยก็ขึ้นไลฟ์อยู่อ๋อหรือมันเป็นการทดสอบวะ ใช่เปล่า บน YouTube เป็นไงบ้างมีคนดูไหมไม่เนาะ โอ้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 
あれ？だとすると、オイラたちがビマラ村で探してる、まるで記憶の中にしか存在しない人も、何か関係してるんじゃないか？
その可能性もゼロではない。明日から俺もそっちの調査に加わろう。今回の事件は確かにある種の契機になるかもしれん。
またダインと一緒に行動できるな。じゃあ今日は早めに休んで、明日はもう少し遠くまで行ってみようぜ。
うん、昨日は考えることが多すぎたせいで、頭がクラクラするぞ。ダインのやつ、難しい話ばっかするんだもんな。
โอ้ยบน YouTube มันเรื่อยๆเลยนี่หว่า แต่ของไอ ของเฟซนี่มันมีปัญหาจริงๆเลยเนี่ย